สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนว่าดังๆโลดพี่น้องเอ๋ย
<laughs>
พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ
อาหารแลงมื้อนี้พี่น้อง
อาหารแลงก็คือป่าเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นปลาหมักบาน
ป่าหมักบาน
เดี๋ยวตัวนี้
เฮาไปซื้อมาพี่น้อง
สบายดีพ่อพี่น้อง
กิโลละ
พ่อปลามาเนี่ย
50 บาทพี่น้องเอ๋ย
ปิดไม้ปิดน้ำเต็มนะ
กิโลละ50 บาท ไม่รู้ว่า จะเอามาทำอะไรกิน
ตัวใหญ่ด้วย
ปลาแม่น้ำคลองพี่น้องเอ๋ย มีแต่ตัวใหญ่
โอ้โหลองแต่ถอดมือนะ
เอาเลย
ชุบเจ้าสิเฮ็ดหยังกินเอา
นะมันยังโหเมนูเขานะ
ยังบ่ฮู้เมนู
เมนู
ๆต้มยำผัดทอดเอา
นี่กันนี่ นี่
เฮ้ยอย่าผักเงาปานนั้น
โอ้ย
ตอนสั่นๆนะหางมันก็เอาออกเนี่ยกว่า
ออกไปยัง
เดี๋ยวก็ว่าเฮาเป็นคนเว้าอีก เดี๋ยวก็ว่า เขาทำอยู่ยังพูด
อ้าว
อ้าวพี่น้อง
มาไหมซ้อนกันนะ
บ่เว้าสิฮู้บ่ว่าให้ผักตอนสำใด มันก็ต้องมีเว้าแน่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
อุจจาระมันได้สะ บ่ อุจจาระมันได้สะ
เอาไว้ เอาไว้ เจ้าก็อย่าเยื่องไพ่ใส่ผักแล้วก็เห็นหุ่งอยู่กะ ปิดไว้ซะก่อน
แกงกินค่ะ
เออ
เอ้ามันพื้นเลยนะ
ว้าวเนี่ยกว่าอันเจ้าของซ่องกะ ยืนปักกึอึกอยู่พี่น้องเอ้ย
ส่องใหม่เนาะพี่น้องยังบ่กล้าเว้ากล้าจาปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
โพดโพพี่น้องเอ้ย
ยังอายแน่เนาะพี่น้อง
ว้าวคือเฮานี่
ใช่ไหม
ว้าวจนเข้าเจ้ารำคาญ
มีดบ่ได้เอาแกมเป็นได้ดิ ต้นมันสิแกสันป่าฮะ
เออ เฮ้ย เพิ่นน่ะกินแลน บ่เอิ้นไปทางนี้เจ้า เราเลยขับไปเม้น
ไก่นะ เออ ไม่ว่าอยู่นะ พอมาจะไปได้ต้นอันว่าแล้วบานเบิ่มเบิ่มเบิ่มแล้วบาน นี่ นี่นี่
มันคือเสียงเบิ่ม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 
อืม
ก็ผิดพลาดตัวนะคือ
เต็มข่อยอีก
บ่เป็นไฟ
อ้าวอยู่หอนวันน้ำโมง
เอ้า10 เดือนแล้วนี่ พ่อบ่ทันนี่ ฮะ อ๋อ
พอแล้วซ้ำนั่นแหละตอนซ้ำนั่นแหละ
นี่เอาก็
จบ
เป็นอาจจะของ
เอาไปข้างหม้อกระทะขึ้นแล้วก็ทอด
โอ้ยเข้ามาป่าตัวน้อยเขาบอกเขาเบิ่งใกล้ๆนะ
ตัวบักใหญ่หนึ่งได้จับขึ้นดูงัว
ขี่ใกล้ๆเออมาต้นจับขึ้นคืออยู่โหน
เออ
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ผ้าบ่เคยหัวนี่ผ้าอยู่
ผ่าเลยเนาะ
ไปข้างหม้อกระทะให้แม่สิทอดปลา
ทอดประตูเป็นแล้วตัวอะไรสิ
หั่นหั่นและทอดบ่
หมดแล้วทอดกลางมันนะ
ทอดกะ
หั่นหั่นและทอด
ทอดกระดูกมันนะ
ราดน้ำจิ้มบ่ เฮ็ดน้ำจิ้ม
โตบักใหญ่
ตัวมันเลิบเลย
มีดก็หอดบ่เขาซ้ำเนาะพี่น้อง
มีดบอก
ย่านหนังป่า
ของมีดอันนี้มันบอกเขาบอกว่ามีดวิอะ
โอ้ยป่ามันแข็งอันนั้นนะมีดหอดบ่เขาซ้ำ
ย่าน หนังป่าแล้ว
บ่แม่นปลามันแข็งพี่น้องเอ้ยตั้งมีดบอกเขาอันนี้แหละ
เฮ็ดต้น
ตัวบักใหญ่พี่น้อง
โตประมาณ2 โล 3 โลพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ปลาแม่น้ำโขง
ก็
ปลาน้ำจืด
ปลาทะเล ปลาแซลมอน
ตอนเราไปซื้อนะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยฝ่าไปฝ่ามาคำ
เสียมอน
พูนนะไปซื้ออยู่บ้านเราไปเอาของกับไอ้บอยพู้นแหละ จีดแนวใดงัว
โยโย
ไว้แนวนั้นแหละ
เข้าไปซอยเดี๋ยวตัว
ไว้แนวนั้นแล้ว
เข้าไปลาบเดี๋ยวตัว
เวลากินลาบสดบ่
ลาบก็ได้บ่
ลาบสด
เนาะ
ซีนมันสิบ่เปื่อย
เป็นยัง
นี่สิทาเอาครึ่ง
บ่
ไปครับ
เอาตัวไหนวะ จะน้อยไม่เท่าเอิญเจ้าก็มาเอา
นี่นะตัวเนื้อให้เราค่ะ
นี่เด้
แต่จะที่ครัวให้ยังให้เราบนโลก
<laughs> ให้ระเบิดโตแล้วบ่
บ่แล้ว ให้เบิดแนวใดเที่ยงเทิงเด้
นี่คนละครึ่ง
<laughs> ว่ามันเมนมันผิดมันถึกล่องมันอยู่บ่วะ
เอาก็เอาคนละครึ่งบ่ เห็ดจับเลยบ่
ไปแม่หาเก็บผัก
อยู่
ผักหยัง
ผักหยังผักกาดขาวก็มี
ผั กกาดขาว
ผักนางเลิศ
ผักนางเลิศก็มี
อะไรต้นมันคือ
ผักบัวละพาก็มี
พริกลงล่องใต้แล้วตัว
หอมเสริมก็มี
เอาคือบ่เอาเคียงมาอีกสิซอยนี่
ขาซอยตัวนี้
ซอยบัดสิไปซอยหยังตัวนั้นเอาพี่น้องเทียงกันแล้วบัด
เฮากินเก็ด
<laughs> เถียงกันเรื่องเห็ดกินพี่น้องเอ้ย
เทียงกันเรื่องเมนู
เรื่องเมนู
อะไรเก็ดลายอะไรเฮา
ว่าสิเฮ็ดหยังกิน ป่านี่มันเฮ็ดได้กินหลายอย่างเนาะพี่น้อง
เก็ดมันก็กินได้เนาะ ได้ยินเขาว่าเอาดอก
ทอดบ่เอาไปทอด
เขาผู้มักกินดิบ หมดแล้วคุยเจียว
มันก็แข็งตัว
อะไรมันก็ปิดอย่างกินมาในนี้
เสน้ำเกลือ มาลวก
น้องแทนก็ยังบ่นอนซ้ำพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆพี่น้อง กดกันเข้ามาน้องแทน
ช่องใหม่
ซื้อเฟซกับแม่น้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ หายทั้งเฟซหายทั้ง YouTube โลด
ในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกัน
เอาไปพร้อมๆกันเลย ดึงขึ้นต้นให้ขึ้น
นี่เฮ็ดมือกันได้ มันแห่งบาดอยู่นี่ ถอกเขาแต่มือนะยังบ่เศร้า
อย่างเงี้ยไรมันสิตีลังกา
นี่นะนี่
ให้สุด ติดนั่นน้ำแล้วตัวนี้ มันนะ
อืม
มันอะไร
กำลังซอยพี่น้อง
ซอยนานะที่ครูบา
สังเก ตมือนะพี่น้อง หูบว่าขาวนะพอหยังมันป่าพี่น้อง มันเกินป่ากะ
ซอยตอนใหญ่ร้าย
ก็เอาน้ำมันปลาน้ำมันใส่
เออ โอ้ได้เห็ดยังนะ
คอย
กำลังสิซอยนะพี่น้อง สิจ้ำกิน
นี่ เฮ็ดต้นใหญ่แล้วต้นเลยเอามา
เบิดแล้วพ่อบัดนี้ เอามาใส่นะแม่
ใส่หยัง
เอาหยังมาใส่นี่ต้องเที่ยงพุ่นดิเอาไปให้แหละ
เดี๋ยวโอ้ย ถ้าผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
เอาแม่ใหม่ โอ้มันสิบ่ยากบ่จ้ะ ฮะ
มึง
บ่หนังออกสิบ่ยากบ่
เอาถุง ยางเปล่านี่บัวไปแล้ว
เออ
ปาดมันป่านะพี่น้องเบิ่งเอา มันคักอหลีเนาะ
มึงเบิ่งมาอย่าพาซอยเกี่ยวมือเด้
ซอยบางๆเลยตัวเลย อืม อืม
แมงไหม้ก็วี่ไปเต็นตามันไพ่กล้องนี่เนาะพี่น้อง วีไปวีมา บินไปบินมาอยู่ แมงไหม้ก็หลาย
อืมโอ้ตัว บอกเก็บออกเออบ่หนังออก
มันหยามกึดๆตัวอ้าวค่อยว่า
ก็จะมันหยาบเลยติล่ะ
อย่ามันหยาบติ แล้วแต่เอาออกก็ได้
โอ้ยมันซอยลายเลย
นี่ หัว
<laughs>
บ่ต้องเอาออกหรอก
มานั่งออกบ่ หนูยากเด้อนี่ น่ะ นั่ง
เฒ่าแม่เพิ่นกำลังสิลวกปลาเนาะพี่น้อง
อันนี้ลาบสดพี่น้องต้องต้มน้ำร้อนๆลวกเอา ให้มันสุกๆพี่น้อง
กำลังสิลวกปลาเฮากำลังสิเฮ็ดลาบสดเนาะพี่น้อง ให้ปลามันสุก
เราบ่ได้ห่วงย้อนเขาอันนั้นดอก
ให้มันสุกเอาเห็ดอันนี้นะ
ห่วงลูกห่วงเต้าเลยเนาะไผสิบ่ห่วง นี่ปานใดก็ห่วงเบิดแหละ
นี่ก็เฮาก็ได้ซอยหอมไว้ท่าแล้วพี่น้อง
ยังบ่ได้เด้อพี่น้อง
มาหยั่วลานไปอีก
ยังบ่ได้ติแม่
อย่ามันบ่ได้สุก
ถ้าก่อนเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้สุกซะ อีแม่กำลังสิปรุงเนาะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป
รอรุ่นพี่น้องผงนัว เจ๊ดำจะใส่เยอะนั้นจะหมดแล้ว ผงนัวนะ
ผู้ใดอันเห็นเจ๊ดำกินอันผงนัวหลายกะผู้ใดอันนั้นกะ มากับบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง
เยอะมากกระซัง
ต้องการหลับเสมอผงนัวนะ
ถ้าแม่เพิ่นน่ะขอต้อนรับอันผงนัว ตลอดพี่น้องเอ้ย
น่า
ผงนัวลงไปพี่น้อง อย่า กระพริบตาได้พี่น้อง เบิ่งดีๆได้ถ้าแม่เพิ่นใส่นะ
น่า พี่น้องเอ้ยมาพี่ก็ข้าวขัวแหน่ดังเด้อตัวนี้
บ้าบ้าอาจจะมีน้ำเพื่อนนะฮะ
ไม่เอาไปกัดถิ่มเรือไปกินเดียวนี่
หมักนาวกับหอมนะพี่น้องถ้าแม่เดี๋ยวถ้าแม่เพิ่นสิบีบใส่
สิเอาหมักถั่วให้ย่าก็เอามา เอามา
ผู้ใดอันสนใจอยากมาซิมซีมือก็
หน่อยุกอยู่พี่น้องเอ้ย
หมูเจ้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องแทนขอกิน
ขอสัมภาษณ์ผู้ใหญ่แน่ มื้อนี้วันนี้ขึ้นมาหยัง
เฮ้ยกูอยากมายังได้กะสิพิษไปเนาะ
เอา
กูอยากมามือใดก็สิเป็นยังมืออื่น
แม่ใหญ่จะมายัง
พี่น้องลูกหล่ะ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
อืม
เที่ยงอันลูกสาวมาเนี่ย มื้ออื่น
อืม
สบายดีกว่าลุง
มื้ออื่นสิมาเฮือนหลังน่ะ
ที่ไหนล่ะ
น้องแทนยังบ่นอนอยู่พี่น้องเอ้ย
ที่ไหน มาก่อน
เจ้ากินข้าวแล้วแม่
ไก่ยังก็ไก่บ่ทิพย์น่ะ
ยังแม่
นั่นนั่นนั่น กินนะ
อืมสร้างมันไหม
มีแต่คนแข่งมีแต่คนน่ะได้
ไก่จิโต
กินแน่วน่ะ
แซ่บบ่ฮัมสบายดีป้าลุงเลยลูกซ่องบักฮัมได้นี่นะผากซ่องไว้ไว้
ผักช่องน้องแทนหน่อยเด้อค่ะ
เพื่อเสื้อซ้าย
ผากซ่องน้องแทนหน่อยเด้อป้าลุงวันนี้ลูก
อ่ะอวยมา
เขาอาหารหมูกินหลายโลกินละโลสักมาบ้า
มักนาวลงไปพี่น้อง
ตั้งไข่ ตั้งไข่ก่อน
อืม
อ๋อตัวพักนะ เต็มโต๊ะ
กินให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
สิดาคือสิเด้ออันนี้เยอะ ชิมขึ้น สิผิว
อยากหมุนเนาะแม่
ย้อนในกว่าเพเอ้ยมื้อละพันกีบ10มื้อเจ้าก็ได้บัตรหนึ่งเจ้า
เลือดน้ำมา
โอ้ย
เบิ่งแล้วนับพี่น้องนับมักนาว ป่านนั้นยังบ่สม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีดนะจ๊ะ
จ้อยหยัง ทางก้นมันหั่นน่ะเพาะโอ้ย ทางพื้นหมองตีนมันน่ะ
บ่ได้มี
เกลือลงไป
จะได้ล้าง
บ่จอยจะสินอนเขาได้ใส่
หอมโหยหนาพี่น้อง
พูดจนตาย
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ติดตามตอนกินพี่น้องอยู่ซ่องน้องแคทเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตาม กินอยู่ซ่องอันน้องแคทเด้อพี่น้องเด้อ ได้ก็ขอโทษขออภัยถ้าผิดพลาดหยังกับพี่น้อง
มือใหม่คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสบายดี
มือใหม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาไปตาก